เอ้ยเหลือสองตีแล้วสองตีแล้วเหลือสองตีแล้วเหลือสองตีตายหมดละ ไอ้เหี้ยโปโลเหี้ยโปโลเหี้ยโปโล
นะ
นี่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 
นอนทำครัววะเฮ้ยทำครัววะ
สวัสดีครับพี่เจสวัสดีครับมาดูน้องๆชุดกล้ามเล่นกันอยู่
เย่
เหี้ย
เย่
มันไหวกันไหมครับ
เย่
เหี้ย
มันอยู่ไหนกันเนี่ยผมไม่เห็นเลย
เนี่ยนอนตายอยู่ซ้ายมือมึงเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้โห
เฮ้ยผม ชุบไปฟาร์มก่อนพี่นักกล้ามเดี๋ยวไม่มีของเล่น
เออไม่เปิดเลยเหรอ
ใช่ใช่พี่
เออไปเลยไปเลย
มันจะรันใครจะรอโหนอนตายหมดเลยน้อง
เย่
เดี๋ยวไอ้เจ๊ไปลองมือไอ้เจ๊ไปลองหน่อยวะเพื่อนลองวะลองคอนเนอร์วะ
พี่เจสลองวะ
เฮ้ยโปโลนี่
ลองไหม
เอ้ยลอง
หว่า
คนไหน
เฮ้ยสวัสดีป้าเพื่อน
กับไอ้นี่วะ ลองกับชาโดน้องกูปะลองกับชา
ทำอะไรเพื่อนเป็นไงบ้างเนี่ย
อ่ะดิพี่เจสลองไหมพี่เจส
โดน้องกูปะ ลองชาโดน้องกูปะลองกับชาโดน้องกูปะ
คนไหน ไอชาโดไหนชาโดสตาร์กเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ชาโดชาโดไอ้นี่ครับเพื่อน
ลาเชงใช่โดนลาเชงพี่
เดี๋ยวเปลี่ยนนามสกุลให้มาละเดี๋ยวกูเปลี่ยนนามสกุลมาละเดี๋ยวกูตั้งนามสกุลใหม่นี่
อ๋อน้อง
เอ้ยเดี๋ยวมึงแทงมากูโดนแทงมันมา เจมาเจมาเจมาไหน
เจมส์ชุบอยู่ครับ
หายไปเลยเฮียเฮียเจมอะ
อยู่นี่ไงพี่
เอ้ยไอ้น้อง
โดโด
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันที่นี่น้องเดี๋ยวเจอกันที่วอร์โซนสัก
โดอยู่ไหน โอเคครับ
ห้าราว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 เดี๋ยว
ไอโดอยู่ไหนโดอยู่ไหน
นอนนอนนอนนักกล้ามนู่นนักกล้ามอยู่นู่นเจอวอร์โซนเจอวอร์โซนสอง
โด ปา โซน
ลองหน่อยพี่ ลองของใหม่พี่
น้อยโปโลอ่ะเพื่อน
ใช่
อ๋อผมน่าจะรู้แล้วน่าจะมันเคยเดินผ่านกันอยู่ทั้งสอง
รันปะ
ลั่นอยู่คนเนี้ย
ไม่ค่อยพูดด้วยเพื่อนคนเนี้ยนิ่งๆก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยมีเสียง
โหดอยู่ เมมอะเมมอะคนเนี้ยเน้นเมมอะ
ใช่ เมม24อะเพื่อนเมม24อะ
ไปโดไปน้องโด
เยสโปโลอะ
โดดิ
วอร์โซนเทนนิ่งสองเทนนิ่งสอง
เทนนิสสอง
เย่ย
ลองของพี่
ไอเปียกไปไหนอะไอโปโล
เปียกครับพี่เปียกมันธุระเยอะครับพี่
เดี๋ยวเหรอ
มันนี่เพื่อนมัน
ใช่
ช่วงนี้ฤดูผสมพันธุ์เพื่อน
จริงครับพี่อุลังอุตังจัดแต่เปียก
คือน้ำมันย้อยอะเพื่อนเข้าใจปะคือมันไม่มีที่เก็บแล้วเพื่อนน้ำมันย้อยอะ
ไอพี่เหมือนน้องบักเดี๋ยวผมไปรับน้อง
คือ มันไหล มันไหลออกจากปลายเพื่อน ไหลปลายออโต้เพื่อน โหเห็นภาพอีกเนาะมึงไอ้หน้าเหี้ยมึงมานั่งเห็นภาพใส่กูอีกเนาะ
<laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อน
โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยนี่ตัวดีเลยกูบอกให้
ไม่ใช่เพื่อน ไม่มีเพื่อนไม่มีเห็นภาพเพื่อน ไม่มีเห็นภาพ
ตระกูลน็อตเชงอะเพื่อนตระกูลน็อตเชงอะตระกูลดูบอยๆอะเหี้ย
รถเชงอะโหดอะ
พี่แจ๊คครับพี่
ไม่หรอก
เหมือนน้องมันบักครับพี่มันตายแล้วมันจะว้าไปแบบมั่วๆเลยแต่ว่าให้พี่เจษลองกับรีเฟกได้นะ
ก็เอาเข้าใหม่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  เอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่เอาเข้าใหม่
โอเคครับ
เออไอ้เจ๊ลองรีเฟกก่อนได้เพื่อนล
อยากลองกับรีเฟกก่อนไหมพี่
เออเลย
องมือก่อนนะเพื่อนลองมือ
ไปที่รีเฟก
เรามือก่อนเรามือก่อนเรามือก่อน
ลองมือลองมือ ไอ้รีเฟกน้องเล่นไม้น้องรีเฟก
เล่นอาวุธอะไรวะไม้เหรอ
รีเฟกเล่นเล่นเล่นเอ้ยเล่นมีดมีดก่อนได้มีดมีดก่อนได้รีเฟก
ครับพี่ชาย
มีดก่อนได้มีดก่อนได้
แต่กูน็อตเชงเลยเหรอ มีเกาะอยู่ โอ้ย มัมยาไม่ติดว่ะ น็อตเชงเลยเหรอเฮีย เจอกับน้องโปโลครับน็อตเชงน็อตเชง ปั๊มยาก่อน ไก่อะไรนะไก่อโปโลอ่ะ ไม่ไก่ ไอ้นี่พามาไอ้มินพามาพวกไอ้บอลพวกไอ้มินอะ ไม้ต่อไม้ต่อน้องไม้ต่อ
พี่ชายก็โหดเกิน
ไม่โหดครับ เล่นไม้ไม่เป็นนะ ไม้เล่นหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยโหดว่ะไอ้เหี้ยผมอะ เล่นแต่วงไฟโหดไอ้เหี้ย เป็นคนใจร้อนเล่นไม้อะไอ้เหี้ยต้องเล่นใจเย็นๆไว้ โหดเฮ้ยอะไรไม่เป็น เล่นหนึ่งหนึ่งไม่ค่อยเก่งพี่ให้เล่นไม้วงไฟอย่างเดียวโหดอะที่โหดเล่นวงไฟ แต่หนึ่งหนึ่งมีดได้อยู่ ไม่อยากเล่นรอไม่ไม้ไอ้เหี้ย เพราะว่าเป็นคนที่เล่นแบบว่าเล่นรอไม่ค่อยเป็นใจร้อนไอ้เหี้ย อืม แพ้ทางแพ้ทาง แพ้ทางโปโล จอดับอ่ะ อืม เล่นยากไหมหนึ่งอะ มันต้องใจเย็นแบบ ใจร้อนใจร้อนไม่ได้เห็นปะ ใจร้อนตายเลยเห็นปะ กดผิด ครึ่งชั่วโมงใช่โจเซฟไงโจเซฟพวกโจเซฟพวกเอเอฟอะ พวกโทมัสเอฟโจเซฟอะเล่นรอ เล่นรอแบบว่าเป็นชั่วโมงอะ ครบแล้วครบแล้วปะ ครบยังห้าใช่ไหม
ของจริงจัดพี่
ตึงอะไรเล่นมาไม่เป็น ไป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 นู่นไปนู่นใช่ เหนื่อยเฮียเล่นรอเหนื่อยไอสัตว์คุยแม่งรอไปรอมา เย็ดเฮียอะไรไอ้สัตว์ โปโลไปไหนครับอ้าวโปโลไปไหนแล้วอะโปโลอะ มาเพื่
คนนี้คนนี้คนนี้
เด็กอายุ16 พี่เด็กอายุ16ป่ะคนเนี้ยเด็กอายุ16
อ หัวจัดเลยเหรอคนนี้
ลองดูลองพี่ดูลองพี่ดู
เฮ้ย เป็น คือที่อะไรเจน้อง ไอเจเล่นไม้แทนพี่ได้ปะ ไม่ค่อยไหววะช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยไหววะ ช่วงนี้อาการหนักจัดเลย เฮ้ยเฮีย ไม่มีใครเคยสอนผมต่อยทั้งนั้นอะ ผมเล่นของผมเอง แต่เคยแพ้ครับแพ้เละเลย แต่เคยแพ้ครับ ผมเล่นแล้วผมก็ หาวิธีหาดู YouTube อะไรเงี้ย แล้วก็ต่อยของผมเอง ตอนนี้ต่อยไม่เป็นละไอ้เหี้ย เท่าไหร่แล้วเนี่ยคนดู สามปะ 3-1ปะ สามไหมหรือเท่าไหร่ เดียว ตึงไป บางทีอะ สี่ปะ ใครทักมาวะแป๊บนึงนะ อืม มุมน้อยเออต้องหามุมน้อยกันเหมือนไม้แหละ ใช่ โอ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายเลย เท่าไหร่ละ44ป่ะ โยนไร <laughs> ไม่มีหรอกโยนอะ มองไม่เห็นวะ <laughs> โยนเฮียอะไรไม่โยน ไอ้เฮียเล่นเอาฮาไม่ได้เล่นเอาเฮียอะไรทั้งนั้นอะ เฮ้ยเกือบตายไอ้เฮีย อ๋อตายเลย มองไม่เห็นเลยฮะ เหลือไม้เหลือไม้ <laughs> ตัว ปั่นไอ้เฮียอะไร <laughs> มึงอย่าบัดยาวอ่อนไอ้เฮีย1-1 1-1เก็บไว้ในใจเก็บไว้ในใจ หัวแข็งจัด 2-1โยนเลยในดูสกอร์เนี่ย2-1 1-1 2-2เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ2 เท่า เห็นป่ะ คือระดับไทยระดับเขาเรียกว่าอะไร ภัยพิบัติระดับมังกรเขาเล่นกัน ไม่มีหลักโยนอ่ะน้อง3-1 3-2ถ้าผมเล่นดีๆผมก็ลั่นเยอะใช่ไหมล่ะรู้อยู่ เดี๋ยวผมจะให้จะ3-3ละปีนี้3-3ละ เอา โดนสิง4-4 4-2ตอนนี้ครบยังครับ ครบแล้ว
ครบแล้วครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ไอ้เฮียแจ็คไปไหน ขี้เกียจเล่นไอ้เฮียคุยเหนื่อยเว้ยผมไม่เก็บแรงมาเล่นเดิมพันดีกว่า ไม่มีเสียมีเสียเสมอเสมอแต่มีดโยนจริงมีดโยนจริง จาก4-1อ่ะ <laughs> โยนจริงโยนจริงโยนจริงประมาทประมาทประมาทเล่นฮาไงเล่นปั่นไง ขี้เกียจรอไอ้เหี้ย ตบเด็กเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โหดโหดเพื่อนโหดเลยโหดเลยเพื่อนโหด
มึงก็จริงจังกับเด็กอีกเนาะเจสเพื่อนคนมันเล่นเล่นเพื่อนนี่เหี้ยคุยจริงจังเพื่อนโหมานั่งเม้มแต่เด็กเนาะไอ้สัส
จริงจัง จริง จริงจังอะไรเพื่อน
จริงจริงพี่จริงจริงนะจริงนะ
จริงจังไปเฮียคุย
จริงจริง
ไม่แต่ไม่ได้ไม่อยากรู้ว่าโหดแค่ไหนไงเพื่อน
โหจริงจังไปจริงจังไปเจสให้เด็กมันเกิดบ้างไอ้เหี้ยสมัยใหม่เว้ย
ไม่ผมก็อยากรู้น้องมันโหดไหมน้องมันเก่งจริงน้องมันเก่งจริงเพื่อน
จริงจังไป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 
เก่งไหมพี่น้องคนนี้เก่งไหมแต่ละมีด
โหดโหดครับโหดแล้ว
เดี๋ยวกูทำเดี๋ยวมึงทำให้มันมีไฟเดี๋ยวกูจะมาแก้วันหลัง
เออมึงปั้นเด็กเพื่อนโหดนะเว้ยเด็กพวกเนี้ย
ไม่ให้มันเล่นเรื่อยๆเนี่ย
น้องคนนี้ใช่ไหม
เออให้โหดครับคนเมื่อกี้ก็โหดครับโหดแล้วโหดสองอย่างเลย
วันแรกก็โหดใช่ไหมพี่
โหดครับ
แต่ว่าพี่ผมเห็นพี่เล่นกดดันมันยับเลยว่ามันเล่นไม่ออกเลยปะผมดูออกเลยอะ
แต่เลยแค่กดไม่พี่แค่
มันเลี้ยงเลือดใส่เฮ้ยมึงดูดิมันเลี้ยงเลือดใส่พังเลยไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์
จริงจังเพื่อน
โอ้ยคุยมานั่งเม้มใส่อีกเนาะ
แต่เม้มจริงนะโห
ไม่ก็อยากรู้ ไม่นายจะได้เห็นไงผมจริงจังเพื่อให้นายได้เห็นว่าน้องมันเก่งนายจะได้รู้ไง
แบบ เอามันกดทิกใหม่ปุ๊บวิ่งอ้อมแบบเอาสุด
เอางี้เดี๋ยวกูให้โปโลแก้โปโลแก้มันดิโปโล
เอามาดิเอาไหมพี่เจเอาไหม
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นแพ้
เอาแก้เอามาแก้เฮ้ยกูให้หัวหน้ามันแก้ทำไมหัวหน้าเผ่ามัน
ไม่เอา ไม่เล่น ไม่เอาเพื่อนผมแพ้เพื่อนผมแพ้ทางไอ้เหี้ยโปโลไอ้เหี้ย
<laughs> ไม่แพ้ครับผมพี่เจเรา
แพ้ทางเพื่อนผมแพ้ทางมันเพื่อน
รู้ไม่
ให้มันแก้ให้ให้มันแก้ดิอ่ะ
ไม่เอาผมแพ้ทางน้องมันเพื่อน
จริงจังเกินเพื่อนพอแล้วเจเพื่อนจริงจังเกินจริงจังเกินเพื่อนเจจริงจังเกินเพื่อน
ยอมแพ้แล้วเพื่อน
<laughs>
คุยกูบอกให้มาทดลองไอ้เหี้ยนี่ก็มานั่งเลี้ยงเลือดใส่อีกเนาะไอ้เหี้
โอ้
ไม่
ย
น้อง
ผมอยากให้นายเห็นน้องมันเก่งจริงเพื่อน
พี่ ไอคนแรก ไอคนแรกนั่งซึมอ่ะโอ้โห
ไม่อย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยเออถ้าเกิดว่าผมโยนแล้วเล่นชนะยกครบมันก็จะดูไปนี่ไงใช่ปะล่ะเพื่อนแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยมันอย่างน้อยมันก็แบบโหดอ่ะนายจะได้รู้ว่าเออน้องมันเก่งจริง ผมไม่ได้ปั่นเลยเพื่อน
เรื่อยไปเรื่อย
สวยแล้วพี่สวยแล้วให้น้องมันรู้ว่ามึงแบบว่า
โหดอ่ะ เล่นโหดอ่ะ
มันควรแบบชินกับ
พัฒนาควรพัฒนาด้วยใช่ไหม
ความตื่นเต้นอะไรเงี้ยพี่ใช่ครับใช่
เออมันจะได้ชินด้วยพัฒนาด้วย
มันจะได้ เวลามันเจอแบบสถานการณ์จริง มันจะไม่เหมือนกับเดิมพัน
เหี้ยนี่ก็ ตบเด็กที่ของชอบเลยของมึงอะ
โอ้โห
เลยได้ตบเด็กไอ้เหี้ย
สบายมืออะสบายมือ
เหี้ยแล้วตบเด็กอีกเนาะ
พูดแต่เมืองโคตรรันเลยว่ะช่วงเนี้ยแบบ ไอ้บอลเรามาเล่นตอนเช้าๆดูน้องกูบอกให้ล่ำอ่ะ
โอ้เช้าเช้าอะพี่อยู่ไหมเนี่ยพี่อยู่ปะเช้าเช้า
อยู่ไม่เมื่อเช้ากูอยู่9 โมง10 โมงเลยเฮียกูเล่นอ่ะแอบเล่นอ่ะ
เอ้ยพาเอ้ยบอกน้องไปฟาร์มอลิกดิ
เอาดีเพื่อนลั่นเราอีกเหรอ
อะไรนะครับพี่
น่ะน้องอะพาไปส่งอลิก
งอมเหรองอมเฮียอะไรไม่ผม
ให้ไปฟาร์มอลิกเอา เกาะพอตัว
จะได้รู้ไงว่าเออมันจะได้ชิน
โอเคได้ ฮัลโหล
ไอ้เฮียผมก็เล่นไม่ได้เล่นเอาจริงไอ้เฮียเล่นฮาเล่นกากผมก็กากไม่เห็นเหรอกูโยนมีดอ่ะ4-1กูโยนเลย
พี่แจ็คจะพาไปทำเกาะ
กูก็ปั่นเหมือนกันแหละ
ไปฟาร์มน้องไปฟาร์มไปฟาร์มเกาะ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 
เฮ้ยแต่โหดจริงน้องโหดมากครับ โหดแล้ว สู้ๆครับขอให้โหดมากกว่านี้ขอให้พัฒนาโหดโหดโหด
ไอ้นี่มันแอคครับน้องพี่บอกตรงถ้าสมมติว่าพี่เอาจริงก็ไม่ไหว
มันได้แอกไอ้เฮียกูก็พูด
จริงนะจริงนะจริงนะ
แอคเกินไอ้เหี้ยคุย
กู
จริงนะ
ตบเด็กยังแอคอยู่แล้วคุย
ก็พูดให้ กูก็พูดไอ้
ทรงแบบ
หล่อไปหล่อไปหล่อ
เฮีย
จริงจริงนะทรงแบบ
ไปหล่อไปหล่อไปพอแล้วหล่อแล้วเฮ้ยหล่อแล้วพอแล้วเว้ยไอ้เหี้ยรู้
ห่วยไม่กูก็พูดให้
แล้วพอแล้ว
มีกำลังใจน้องจะได้โหด
ทรงแบบ ทรงพี่เจโคตรได้อะ
ส่งได้เฮียอะไรกูก็พูดให้ฟัง
เอาง่ายคือมึงเก่งแล้วน้องแต่พี่เก่งกว่าไอ้น้อง
ไป พาไปฟาร์ม
ไม่ไอ้เหี้ยกูไม่เก่งหรอก ไอ้เหี้ยแพ้เองอยู่เลยพี่ยังแพ้เองอยู่เลย
เอ้ยแต่พี่เจษโหดพี่เจษโหดจริงนะ
พี่แพ้เองอยู่เลยน้อง
แล้วพี่ถือว่าแบบ
จริงจังไปเพื่อเจสพอแล้วเพื่อเจสจริงจังเกิน ผมเอาถ้า
เฟกเฟกไหมเนี่ยน้อง
ไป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 แล้วเดียวไป
เฮ้ยดีปะ
ยังไงเฟก
เฮ้ยจะมีไฟเว้ย
อะไรงั้นอ๋อยังอ่ะงั้นร้านมาแล้วเหรออะไรอ่ะ
มา10 นาทีแล้วเลยมาแล้ว
เอาไปก่อนเลย
เฮ้ยเหลือร้านกลางวะ เฮีย
ไม่เอาไอ้เหี้ย คนแม่งเยอะเกินไอ้เหี้ยวุฒควยบริษัทตีทีแบบหน้าจอกูไม่เป็นเหมือนเดิม แหลกชิบหายไอ้เหี้ย
เอาออกได้ปะวะกูอยากให้เอาออกจัดเลย ไอ้เหี้ยเอาออกไม่ได้เหรอ
ไอ้ปิดเอฟเฟกต์หายปิดเอฟเฟกต์อะปิดเอฟเฟกต์หายวะไม่หายดีกว่าหน้าจออะ
ไม่หายไม่หาย
ได้อยู่ปะได้อยู่นะ
ได้อยู่โหดเลยอะเป็นอะ
ไปพาไปฟาร์มอลิก
ขึ้นมาไอ้โปโล
ไอ้โปโลมัน กำลังปั้นอยู่มั้งโทนเนี่ย
มึง บ้านเด็กบ้านเลย
ครับพี่ปั้นอยู่ครับ
มันกำลังแบบ เพิ่งปั้นมามันเพิ่งออกไปทำตอนนอเชงอะไปปั้นตอนนอเชงอะ
อ๋อเมื่อไอ้โปโลนี่เซ็ตเปียกเลยใช่ปะเอามาจากที่นู่นใช่ปะ
ใช่ครับพี่เสร็จเปียก
อ๋อ
เออเพิ่งไป train มามั้ง
คนนี้ที่ผมเอามานี่คือได้สี่ตัวหลักที่แบบเก่งๆครับในนอเชน
ไปไอ้โปโลพามาดิ
น้องปะ พี่มีรถสี่ไหมครับพี่
ตบหัวเหี้ยอะไรมึงคนดูมึงอะ
เออพาตามมาก็ได้
นี่ครับ
ชอบพิมพ์อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย กูไม่ไม่กูก็จริงจังไม่ได้จริงจังกูก็เล่นให้มันรู้ว่าเออ
ไอ้นู่นไอ้อะไรมาหมดยัง เดี๋ยวไปรถสี่ของพี่แจ็ค
ว่าแบบ มันจะได้พัฒนาไอ้เหี้ย มึงให้กูโยนไงล่ะเดี๋ยวก็หาว่ากูโยนอีกเดี๋ยวพอกูแพ้ก็หาเอ้ยเหี้ยพี่เจษโยน
แล้วไปไหนกันพี่
พี่เจษกากพี่เจษ
ไปอลิกอลิกอลิกตามมาตามมา
ไก่ พี่เจษโง่อีกไอ้เหี้ยพอกูโยนเดี๋ยวก็หาว่ากูกากนู่นนี่นั่นอีก เดี๋ยวพอกูเล่น
ปั้นไปปั้น
ไอ้เหี้ยว่าบ่นกู